เช้าเช้า อืม มีรถเครื่อง เอารถออกไปก่อน เฮ้ยโยม โยมเก้าอี้นั่งนี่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  เออ ของโยมก็เก้าอี้นะโยมเชิญนี้เลย ตัวสูงอยู่คุณนั่งนี้ เออ
ครับป้าครับเชิญนั่ง
เอาผ้าออก โยมเชิญนั่งนี้ด้วย เออนั่งนี้ไม่เป็นไรยังห่างกับอาตมาอยู่ไม่เป็นไร นั่งนั่งเนี่ยตรงนี้เอออ่า เดี๋ยว เดี๋ยวโยมถอย โยมถอยนิด ถอยถอยจักหน่อยจะได้ซ้ำกันเออ สึกกันมันจักหน่อย
หันหน้าก็หาหลวงพ่อ
นี่นี่นี่ นี่แหละอ่าแล้วจะคล้องเนี่ยนะอ่ะนั่งนี่ เออ นั่งนั่งนั่งพี่ อ่า ไม่สบายเหรอ
เป็นโรคอันหัวใจโตน้ำท่วมปอดค่ะ
โอ้หัวใจโตน้ำท่วมปอด แล้วอยู่ที่นี่ มีอาชีพอะไรอยู่
ก็เฮ็ดไร่ทำไร่ทำสวนนั่นล่ะค่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
อืม อืม เมื่อใดไปได้ก็ไป เมื่อใดไปบ่ได้เบยก็ได้ก็อยู่
นี่จังหวัดเลย
ค่ะ
จังหวัดเลย
อาตมามาแต่ใดค่ะ
อำเภอภูเรือ วันนี้วันที่
ที่สิบ
ยี่สิบสาม
ที่ที่สิบที่สาม
เท่าไหร่วันนี้วันที่วันที่สามพฤษภาคมปีหกสิบหก
วันที่สาม
มาจากสระบุรี
อืม
แล้วโยมอยู่ กันกี่คนบ้านนี้
อยู่ช่องขนค่ะ
อยู่สองคน
ค่ะ
แล้วคนอื่นไปไหนหมด
ลูกเพิ่นก็ไปเอาเมียเอาผัวเบิดแล้วก็ไปนำลูกนำเมียนำผัวเบิดค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
บ่ค่ะ
แล้ว ทุกวันนี้โยมทำอะไรอาชีพ หลัก
เอา
หลักๆทำอะไรอาชีพ
ก็ปลูกมันปีละไร่สองไร่ปีกายนี่ก็เลยบ่ปลูกว่าเฮ็ดบ่ไหว แล้วปีนี้ก็เลยไปไถไว้ว่าเอามันนำเข้ามาเสียบค่ะ
อืม อืม ได้ ได้ได้เยอะไหมปีนึงถ้าเก็บต้องใช้เวลานานแค่ไหนปลูก
เอา พูดนะค่ะ เดือนมีนาวิซ่าปีหน้าหันได้เก็บค่ะ หันใส่เดือนนี้นะ
โอ้ ใช้เวลานานนี่
นานค่ะ
ปีหนึ่งเลยเหรอ
ปีนึงค่ะ
ปีหนึ่งถ้าเก็บเกี่ยวแล้ว ระหว่างต้นทุนกับเงินที่รับนี้คิดว่าหักแล้ว คงเหลือเท่าไหร่คิดว่า
แล้วคันปีมันงามก็หันเฮาใส่ ไร่สองไร่ก็ได้อยู่ปีละหมื่นสองหมื่นค่ะ แต่
หมื่น
อืม
หมื่นสองหมื่นแล้วต้นทุนน่ะ
ต้นทุนก็ลงทุนเป็นหมื่นพุ่นละจ้ะใส่มันนะ
อ๋อแต่หักแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หักหักแล้ว คงเหลือเหรอได้ได้หมื่น
ค่ะ ค่ะคันบ่ใส่คันผู้เพิ่นใส่หลายก็ได้หลายค่ะอาจารย์แต่ พวก โยมนี่มันเฮ็ดบ่ไหวก็เลยบ่ใส่หลายค่ะ
อืม ทำไมถึง บ่ไหวยอดนี่อย่างบ่ไหว
เอามันเมื่อยแล้วก็เท้าเจ็บ เอวเจ็บหลังเจ็บเอว
อ๋อ อายุเท่าไหร่ตอนนี้อยู่
หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ด แล้วสามีใช่ไหม
หกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปด โอ้ปีนึงเลยเหรอได้แค่หมื่นกว่าบาทเหรอ
ค่ะคันเฮา ปีปีบางนึงนี่เทพวกสั้นบ่ใส่ลายบ่ไหวก็บ่ได้หมื่นได้ห้าพันค่ะ
อืม
แบบว่าไปค้าหญ้าซับใส่น้ำ
หมายถึงว่ารับจ้างไปนำ
ค่ะอันแบบแบบว่าเฮาไปใส่แบบว่าบ่ไทยนะคะไปเสียบใส่บางเล็กน้อย
อ๋อ อ๋อ
ที่พอเฮาเฮ็ดไว้นะคะ
อืมบางทีก็ไม่ต้องไถก็ไปหาหาเสียบเอาอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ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 
แล้วฝนตกดียัง
พ่นทหารตกนี้ล่ะค่ะ
เพิ่งตกเหรอ
ค่ะ
แล้วพอกินพออยู่ไหม
เอาก็พอกินพออยู่อยู่คัน ก็บ่เทิงว่าอดดอกค่ะก็พอห้าได้
อืม
ซึบมือวันๆไป
อืม แล้ว ลูกๆส่งได้ไหม
บ่ส่งค่ะมันแบบว่าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนลูกบ่ได้ไปทำงานค่ะ แบบว่าไปเอาเมียแล้วก็ไปเฮ็ดไร่ทำไร่ทำหยังนะก็เลย บ่มีหยังก็เลยบ่ได้ส่งให้พ่อให้แม่
อืม ไม่ได้ส่ง
บ่ค่ะ
ก็ใส่ปีละครั้งเดียวที่จะทำไร่ มันสำปะหลัง
<coughs> ค่ะ
ได้แค่หมื่นกว่าบาท เอาอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้ว ได้เยอะไหม
บ่ได้เยอะค่ะสั้นบ่ใส่สั้นบ่ไหวสั้นก็เลยได้บ่ฮอดหมื่นค่ะ
ยังไม่ถึงหมื่น
ค่ะคว้าแบบว่าคว้าใส่ซับใส่แบบโบราณนะคะ
อืม เสียบ เสียบโดยไม่ต้องไถเลยอย่างนั้นเหรอ
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันไม่ต้องมีต้นทุนใช่ไหม
ค่ะ
ถ้ามีต้นทุนนี้บางทีขาดทุนได้ไหม ค่าปุ๋ยค่าไถ
คาด คาดค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แต่นี่เราทำแบบไม่ต้องใช้ต้นทุนได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้คิดค่าแรงตัวเอง
บ่ค่ะ
ถ้าจ้างเขาคุ้มไหม
บ่คุ้มแล้วค่ะมันเฮาบ่ใส่เยอะนะ ที่ทุกข์ยากไล่ก็ไล่คนอยู่บ้านนี้นะแต่เขาก็เป็นคนนุ่มแต่
เหรอ อ๋อท่านหนุ่มก็ไม่เป็นไร
เออเป็นนุ่ม
แล้วกินเหล้ากินยาไหม
เอาตาเราก็กินเป็นยามอยู่
ก็กินกินกินเป็นครั้งคราวนะอ๋อ
ค่ะ แล้วว่าหันเมียมามูมาห้ามายั่งให้แกก็กิน
อืม ไม่ไม่ได้กินเป็นอาจินอย่างนั้นเหรอ
บอค่ะ
เป็นบางเทื่อ
ค่ะ
อ๋อ แบบสังคมงั้นเหรอ
ค่ะ
แล้วเมาไหมแบบนั้นสังคม
ก็เมาอยู่แท้เมาแท้บ่เมาอาจารย์ค่ะ
นะ สังคมเยอะก็ไม่ไหวนะจน
จนค่ะ
เออ ก็ดูแลตัวเองให้ดี อยู่กันสองตายายแล้วเนาะ
ค่ะ
ลูกๆก็ไปทำมาหากินกันเอง
เออแต่โตเข้ากับเอาบรอดค่ะอาจารย์
เออ
อันพวกนั้นเป็นลูกตับแข็งค่ะ
เหรอตับแข็ง
ค่ะ
เหล้าเหรอ หรือไง
เอาก็เป็นมาโดนแล้วก็ว่าปัวมาแล้วก็ว่าเรื่องนี้ก็ว่าซี่ไข่แล้วค่ะ
อ๋อ ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
จริงๆ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่ เด็กมาเราหวังว่าโตขึ้นลูกจะเป็นไม้เท้าเป็นสายตาเป็นหูเป็นกำลัง แล้วก็คอยเลี้ยงดูเราถูกไหม
ค่ะ
คิดคิดอย่างนั้นใช่ไหม
คิด
แต่พอความจริงขึ้นมา แต่ความจริงขึ้นมามันยังไม่ใช่ใช่ไหม
บ่ค่ะ ลูกไว้ไว้บา ป่าเอาเมียนำบ้านป่านำแบบหีนะคะ
อืม
แล้วก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนไปก็เลยบ่ได้ส่งพ่อแม่
อ๋อได้เมียตาม
ตาม
บ้านป่า
เออค่ะ
นาดงไปงั้นเนาะ
ค่ะ
ก็ ก็ผล ที่ตอบแทนน้อย
ค่ะ
ปีปีหนึ่ง แค่ กินข้าวซื้อกับข้าวก็จะไม่พอเลยนะ
ค่ะ
วันวันหนึ่งโยมใช้ประมาณสักเท่าไหร่เฉลี่ย
เอา อันขันบ่ได้เสียอันนั้นอันนี้บ่ได้เสียค่าฟืนค่าไฟก็พอเพียงนั้นก็ บ่ใช้มื้อละร้อยมื้อละสี่สิบห้าสิบจะบ่จำเป็นก็บ่ซื้อค่ะ
อืม อืม
หากินผักกินหญ้ากินน้ำพริกไป
กับสองคนนี่นะ
ค่ะเพราะว่าผู้เฒ่าเฮาบ่มักของซื้อค่ะก็เลยหา
อืม
ยังกินไปเรื่อยๆค่ะ
อืมที่พออยู่รอดเพราะหาของกินเอง
ค่ะ
ถ้าซื้อกินทุกวันก็ไม่รอดใช่ไหม
ไม่ลดค่ะ
เมื่อกี้โยมโยมไป เห็นถือถุงถุงอะไรถุงแกงหรือผักเลย
เออถึงซื้อห้อมกับว่า เก่งอมค่ะ
อ๋อเท่าไหร่เมื่อเช้านี้ซื้อ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทวันนี้ ก็เป็นอาหารทั้งวันไหม
เป็นทั้งวันค่ะเพราะว่า
เล็ก
โยมโยมนี่ก็อีกินน้ำเจียวกับ ต้มโนคาโนย่างไปก็บ่ใครซื้อกินค่ะ
อ๋อ กินผักกินหญ้ากับน้ำพริกไป
ค่ะค่ะ
แล้วข้าว ต้องซื้อกินไหม
เพราะว่าลูกเอามาให้กินค่ะอาจารย์
อ๋อยังลูกเอาเอาข้าวไม่กิน
ลูกเอามา เอาเข้ามาให้กินอยู่ค่ะ
ไม่ต้องซื้อนะ
โบค่ะ
อ๋อยังโชคดีอยู่ เขาเอาข้าวเป็นข้าวสารหรือว่าเป็นข้าวสุกมา
เป็นเป็นทุ่งแล้วเขาก็เอามาให้เอาไปซี่เอาค่ะ
อ๋อเป็นก็เป็นข้าวดิบ
เป็นข้าวดิบ
เป็นข้าวเปลือก
ค่ะ
เอาไปสี
ค่ะ
แล้วเรื่องธรรมะธรรมโมเป็นไงบ้างเข้าวัดไหมสวดมนต์ไหมหรือรักษาศีลไหม
อ้าว ก็ขันยามเข้าพรรษาก็ไปอยู่ค่ะอาจารย์
อ๋อ
ไป
แต่พอเข้าพรรษา
ค่ะ
และปกติก็ไม่ได้เข้า
แล้ว อันตามปกติก็ไปตักบาตรญาติน้ำแต่ตักบาตรนี่ค่ะบ่ใครคาดบ่จำเป็นบ่คาดค่ะ
อืม แต่เรื่องสวดมนต์ไม่ได้สวด
ก็บ่ใครไปสอดบวย <laughs> โซบ่ได้ลังซื้อค่ะไปก็นั่งนิ่งๆซื่อๆค่ะ
อืม เคยไปพุทโธไหม
เคยค่ะ
ไป ไปที่ไหนพุทโธ
ก็ไปเฮ็ดที่วัดนี้ซื่อๆนะคะไป
อ๋อ
พระอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ
อืม
แล้วก็ไปเพิ่นพาสวดมนต์เสมอแต่ โยมนี่ก็บ่ใครไปนำเพิ่นดอกค่ะ
อืม
แล้วก็ไปจังหันแล้วก็ใส่บาตร
อืม
บ่จำเป็นก็บ่คาดค่ะ
อ่ะเด่นเดี๋ยวก็ ช่วยเบื้องต้นเดี๋ยวให้โยมไว้ใช้สักห้าพันนะ เก็บไว้ใช้สักห้าพันไว้จุนเจือแล้วเอา ตอนนี้ข้าวโยมยังเหลือเยอะไหมที่บ้าน
ยังอยู่ ฮะนะค่ะ <laughs> คุณ คุณแม่ดูสิค่ะนะวางไว้ค่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
เดี๋ยวเอาข้าวข้าวข้าวสีเรียบร้อยแล้วเป็นข้าวเจ้า ฮะ มีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่ค่ะ
อ๋อมีอยู่อ๋องั้นก็เก็บไว้สีใช่ไหม
ค่ะ
อ๋องั้นข้าวก็คง ยังไม่ต้องเอากับข้าวมา เอากับข้าว
อู้อาจารย์ขอโทษค่ะยักสอบถามอาจารย์ซอยไปเรื่อยๆไปฮีบ่ค่ะ
ใช่ใช่ไปเรื่อยๆสอบถามก่อนว่าความอยู่
อืม
สุขทุกข์เป็นยังไงใครดูแลขาดเขินแค่ไหนก็จะ ช่วยไปตามเกณฑ์นะแล้วก็
ค่ะ
จะให้ธรรมะไปด้วย ช่วยสองอย่าง
ค่ะ
นี่ฮะ
คันคัน
เก็บเก็บไว้ใช้
ห้าพันห้าพันค่ะท่านเจ้าคุณให้อ่ะ
เอาเก็บไว้ใช้
รับเลยค่ะ
อ่า
บ่บ่เป็นหยังวะค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรให้เป็น ทานบารมีนะ
ค่ะ
คนเราต้องมีทานบารมีช่วยเหลือกัน
ค่ะสาธุ
เกื้อกูลกัน โยม
ขอ
ตักบาตรให้พระ
ความสุข
พระก็ เอาของที่อยู่ในบาตรก็แบ่งให้โยม นะ
ค่ะ
ก็เป็นเงินทองที่โยมก็ทำบุญ เราก็เอามาเจือจานกันเรียกแบ่งปันกันไป
อืม เอออาจารย์เดินไปเรื่อยๆเห็นบ่ค่ะ
นั่นแหละไปเรื่อยนี่
อืม แต่ค่ะการบ่มีอาจารย์มาบ่มีหยังมาก็พวกโยมก็ กว่าความต้มซุนแม่นบ่ค่ะ
อ๋อคือ
ค่ะมันเคยมีค่ะ
อ๋อกลัวถูกต้มเหรอ
ค่ะว่า
พระนี่เหรอมาต้มเหรอ
พระพระแท้บ่มาแท้มีแต่โยมค่ะ
อ๋อโยมมาต้ม
ค่ะ ก็เลยปันใดปันหนึ่งก็เลย
กลัวกลัว
กว่าค่ะ
จะมาไปทั่วประเทศแล้วเจ้าคุณพระสุนทรธรรมพามเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุต
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าจังหวัดนะที่นั่งอยู่
ค่ะ
มาโปรด ไปเรื่อย ให้ข้อคิดให้ธรรมะ
แล้วอาจารย์มี รูปมีหยังบ่ค่ะ
ฮะ
มีอัน
มีรูปไหมมีหนังสือเอาหนังสือ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เอาหนังสือเอาเทปธรรมะมาด้วย
ยัก
นี่นี่นี่มี
ยักข้อยักข้อนำอาจารย์ไว้ค่ะ
นี่ นี่มีวิทยุ เอามา เอามา เอาตั้งไว้ ตรง ในรูป อ่า
เพราะว่าอันพวกโยมค่ะ
นี่ นี่คือรูปดูนี่เหมือนกันไหม
ค่ะ
องค์เดียวกันนะ
ค่ะ เพราะว่าพวกโยมนี่ก็
อ่า
มาเท่าใดก็กกว่าค่ะเพราะว่าทึกต้มทึกตัวก็เลยกว่า
<laughs> ขนาดชาวดอยชาวเขา
<laughs> เพราะว่ามีประกาศค่ะมีประกาศ
กลัวโดน
โดนค่ะ
และพระเรียอะไรก็ไม่ต้องไปไปทำบุญนะ
ค่ะ
เพราะว่า มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่มาเรียอะไรญาติโยมนะแต่ถ้ามาช่วยเหลือญาติโยมมา เผยแผ่ธรรมะ มาเรื่อง
อืม
โครงการศีลห้าอะไรเนี่ยอันนี้ได้นะบางทีพระท่านมีเรื่องโครงการศีลห้า
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ หรือว่ามาเผยแผ่ชี้แจงให้ญาติโยม
ค่ะ
ได้รู้ธรรมะ หรือว่า เมื่อคืนก็มานอนวัดเนี่ย วัดม่วงไข่นะ วัดอะไรนะวัด
บ่มันขุนพงบ่ไอ้
วัดป่าม่วงไข่นะ
มองใครนี่ค่ะอันนั้นขุนพงค่ะ
เนี่ยนี่นอนวัดเนี่ย
เออนอนวันนี้เออ
นะ ก็เลยอยู่ใกล้เลยแวะมาตามหมู่บ้านก่อน
อืม
ก็เลยเช้าเจอโยมก่อนอ่าทีนี้โยมดูนะ วิธีเปิด ธรรมะมีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงรวมหมดสวดมนต์ เบอร์หนึ่ง กดเบอร์หนึ่งสวดมนต์เช้า
อืม
กดเบอร์สองสวดมนต์เย็นเบอร์สามจนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยเทศ ฉะนั้นหนึ่งกับสองสวดมนต์แปล
ค่ะค่ะ
สามจนถึงสามแปดเจ็ดสามร้อยแปดสิบเจ็ดคือเทศ นะเดี๋ยวเปิดดูวิธีปิดเปิดง่ายๆเนี่ยปึ๊บเปิดแล้วเหมือนวิทยุ
ค่ะ
ถ้ามีติ้งๆนี้
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ตัวเยนะภะคะวะตาธัมโม
อันนี้คือเสียงสวดมนต์
สุปฏิปันโน
เสียงเทศ
ยัสสะภะคะวะโต
พอกดเลขสามเทศ หนึ่งกับสองสวดมนต์จากนี้เทศหมดเลยสามแปดเจ็ดนิเทศโยมสามารถเปิดได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดกด
ก็ต่อไป
ถ้ากด
ฟังธรรมกัน
กดหลักสิบก็คือหนึ่งกับศูนย์
ถ้าเป็น
แล้วก็จนถึงเก้าสิบเก้าหลักสิบ
ธรรมในแนว
ถ้าหลักร้อยกดสามครั้ง หนึ่งศูนย์ศูนย์จนถึงสามแปดเจ็ดนะ
การปฏิบัติ
ค่ะ
เนี่ยเทศแล้ว
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
นี่เสียงใครรู้ไหม
การสำรวม
เรื่องอาจารย์บอกค่ะ
อ่านี่แหละของแท้เลย
ด้วยกาย
ว่า
วาจา
แล้วก็ใจ
และก็ใจ
นี่ ตั้ง
ถ้าสามอย่างนี้ ไม่สำรวมเนี่ย
เนี่ยถ้าโยมฟังไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวโยมจะได้คำว่าสติแล้วก็ได้ว่าปัญญา
เอออันโยมก็ชอบค่ะชอบ
เออนะ
ชอบฟังชอบ
ทีนี้เสียบไฟก็ได้ ตรงตรงนี้จะมีถ่านแห้ง เสียบไฟปั๊บ จะชาร์จไปในตัวและเวลาเราอยากจะฟังที่ไม่มีไฟ อย่างเงี้ยเราก็ถือไปฟังได้เราถอดสายออก แต่เวลาถ้าเสียงมันอ่อยหรือว่ามันเงียบไปแสดงว่าถ่านมันหมดแล้วโยมก็ เสียบ
ชาติบ่ค่ะ
ก็
เสียบ
ปกติก็เสียบไฟเลยก็ได้แต่ถ้าอยากจะฟังแบบไม่มีไฟ อยู่หน้าบ้านแล้วก็ดึงออกมาฟังได้
ค่ะ
สองแบบนี่นะ แค่นี้บางคนถามมาแล้วถ้าเกิดถ่านนี้เสียทำไงก็เสียบไฟฟังตลอดได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
นะ เนี่ย สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนะถ้ากดมีหนึ่งสอง จนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะโยมฟังได้เลย อันนี้คือ เขาเรียกเป็นแฟลชไดรฟ์เป็นสมอง บรรจุได้สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงฟังไปสองวันสามวันยังไม่หมดเลยโดยไม่ต้องปิด เนี่ยบันทึกไว้สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมง นะ แล้วก็ วิทยุก็ฟังได้นะ นะโยม
ค่ะ
วิทยุฟังได้ แต่แต่เอาแค่ฟังธรรมะแล้วกันนะ เอาแบมือ อ่ารับ และนี่คือ รีโมทนะนี่นี่นี่นะเก็บไว้
ค่ะ
เอา เอาเอาวางดูดูรองเท้าคู่ไหนเลือกเอาชอบคู่ไหน ตั้งแต่สาวใหญ่สาวน้อยแล้วก็สาวเหลือน้อยมีสามสาว เอาเลือกดู แล้วมันมีทรงโตไหมหรือหรือเขาทรงแบบไหน อันนี้จะบางนิดแต่แต่แล้วแต่ชอบ
อันข้านี้ก็เป็น
ใหญ่ ใหญ่
กระดูกผุค่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไป ไม่ใหญ่ไปรองเท้าเอาเล็กกว่านี้เอามาหลายๆแบบ พยายามเออเอามาเป็นถุงแล้วกันไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา โอ้ยนี่สาวน้อยเลย เดี๋ยวโยมใหญ่ไปโยมใส่คู่นี้กลับมาตาเห็นแล้วเดี๋ยวว่าโอ้
ตอนนี้อายุขึ้น
อืม เออเอา
อายุขึ้น
ไว้ตั้งบนเก้าอี้ เออเนี่ยหัวโตชอบไหม ลองเอามาหลายแบบ เออดูดิ ลองดูอันนี้ แต่ หลวมเอาต้องเอาเล็กกว่านี้อีก เออเล็ก คู่นี้น่าจะได้ เล็กเล็ก
ได้แล้ว
เดี๋ยว แต่แต่โยมจะสะดวกไหมขาที่ขาโยมจะเอียงหน่อยลองดูสีเหลือง เอาเพราะว่าขาโยมจะรู้สึกจะ
มันเป็นกระดูกผุค่ะ
ก็ เนี่ยกระดูกกระดูกคดแล้ว
ค่ะค่ะ
ได้แล้ว
นิ้วกระดูกคด
ได้แล้วได้แล้ว
หลวมได้ที่ไหนเล่า
หลวมเป็นหลวม
แต่ว่า เออ เอออย่างเงี้ยได้
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ว่าใส่ใส่ยากไหมอย่างเงี้ย
ก็ พอใช้ได้อยู่ค่ะ
แล้วปกติใส่แบบไหน
ใส่ซุป
อ๋อนี่นี่มีแบบซุปนี่ไหม นี่แบบนี้มีไหม
แบบสวม
แบบเดิมอ่ะ
นี่ได้เป็น
โยมก็ได้สะดวกในลองดูเออได้เออลองดูลองดู เอาคู่ ลองดูดิ
ก็เป็นหัวโตเลยครับ จะเป็นแบบหัวโต
นี่
อืม
หัวโตใหญ่
เจอแล้วเจอแล้วลองดู ลองคุณยายลองใส่สองข้างดู
ใส่สะดวกไหมล่ะ เพราะขาโยมจะบิด
บิดกันเดินไล่
อ้าว
ได้แล้ว
ก็ปวดก็เจ็บค่ะอาจารย์
ท่านเจ้าคุณ
ฮะ
ได้แล้วค่ะท่านเจ้าคุณ
เดินไปก็ปวดเจ็บค่ะ
ได้แล้ว
เจ็บไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บเหรอแล้วแล้วจะใส่อย่างนี้ได้ไหมถ้าอย่างนี้ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
หรือว่าจะคีบ เลือกแบบคีบหรือว่าแบบไหนดีกว่าชอบแบบไหน
เอาตัวคีบดีกว่าค่ะมันมัน
เอาลองคีบดูดิ
มันใส่แล้วมันเจ็บค่ะ
เออเอาลองคีบดู เลือก อ่าเลือกเอา อันนี้ใหญ่คู่แรก
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ ขาโยมรูปรูปขาโยมบิด โยมเขา มีโรคเยอะเหมือนกัน <laughs> เออแบบไหนแต่ถ้าจะเป็นขาหนีบจะยากนะเพราะนิ้วนิ้วบิดไม่ได้
นั่นแหละเพราะว่า
เนี่ยต้องต้องสุบต้องสุบ
คู่นี้กับคู่นี้กำลังดี
เขาเรียก แล้วอย่างนี้ไม่มีเหรอของเราไปไหนหมดแล้ว
หมดแล้วครับผม
อ่าหมดแล้วแล้วแล้วไม่บอกกันเลยนะ
คู่นี้ท่านเจ้าคุณหนูคุณยายใส่ได้พอดีคู่นี้ครับผม คู่นี้
เอาลองดูอีกทีหนึ่งเอาต้อง
เอาคุณยายมา
เอา
ระหว่างสามคู่นี้ชอบคู่ไหน นี่
เอ่อคือเอาเอาตัวดำมาดูดิตัวดำนะ ตัวดำมาดู
เนี่ย
ดีอยู่
ตัวตัวนี้ได้อยู่
ดีอยู่บ่ดีอยู่ค่ะดีอยู่
พอดีขาเอาแต่ลองดูแบบแบบไหนสะดวกแล้วให้โยมดูก่อน แบบแบบไหนสะดวก โยมโยมแบบไหนสะดวกที่ที่ใส่
นี่ไม่ได้
เอาเอาเอาแบบนี้กับแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เอามา
เอาเอาเลือกเอายังเลือกเอาสองคู่นี้เลือกเอาคู่ไหน
นี่
เอาเลือกคู่ไหน
อืมอ่ะ
เอาคู่ไหนเลือกเอา
อันเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ
เอาสีน้ำเงินนะเอาไป
ค่ะ
ไอ้นี่มันจะสวยไปนิดนึง อ้าวเรียบร้อยนะนี่ยาหอมเลยไปดูเองนะ อันนี้ชานี้ไว้กินก่อนนอนท้องว่างมีสิบห้าห่อให้กินเพียงวันละหนึ่งห่อนะจะได้บำรุงธาตุขันธ์นะนี่นะ
อันอันนี้จริง
เอาเก็บไปสิ โอ้เจ้าหน้าที่เราทิ้งให้ข้างหนึ่งแล้วเขาจะใส่ยังไง ทิ้งทิ้งสองข้างสิ <laughs> ไข่จะแตกไหมเนี่ยมาตั้งทับนี่เสื้อผ้า นี่เผื่อเผื่อเผื่อลุงยัง
ครับ
อ่านี่นี่ให้ลุงใส่วอร์มได้
อันนี้ของอันนี้ของคุณลุง
นี่เสื้อ นี่เสื้อชุดนึง
กางเกงขาสั้นอันนี้ของผู้หญิงเสื้อผู้หญิง
อ่านี่ อ่าสองนี่สาม
คนละชุดครับผมกางเกงขาสั้นเสื้อขาสั้น
เดี๋ยวขาสั้น นี่เสื้ออีกโอ้เอาได้หลายชุดแล้ว
คนละผืน
เอาคนละสามชุดแล้วนี่สองชุด มีมุ้งนะ ล่ม ฝนตก
โอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ้าว ไปละ
มาช่วยมา
อ้าว เข้า
สาธุอาจารย์ก็ได้
อ้าวสาไปแล้วนะ
ค่ะ
สาธุสาธุ หัดพุทโธนั่งภาวนาทำอะไรพุทโธพุทโธพุทโธ กำหนดลมหายใจแล้วก็พุทโธพุทโธอย่างน้อยจะได้มีสมาธิรักษาโรคได้ด้วยนะกำหนดจิตแล้วก็พุทโธและให้เพ่งไปที่ ที่โรคเราว่าเราเป็นโรคอะไรนั่นแหละพลังมันก็จะ ช่วย อำนาจสมาธิ มันเหนือการคาดหมายของวิทยาศาสตร์นะ เพราะสามารถรักษาครูบาอาจารย์เวลาตอนอยู่ป่าเวลาท่านเป็นไข้ป่าหรือป่วยนะเมื่อไปหาหมอไม่ทันไกลๆ ถ้าท่านไม่ใช้สมาธิ ท่านตายเป็นหลายองค์นะแต่ดีว่าท่านมีสมาธิทำให้จิตเนี่ย ทรงฌานแล้วก็สามารถให้อาการนั้นทุเลาเบาบางลง หรืออาจจะหายก็ได้นะอ่ะเอาไปแล้วนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
อ่าเดี๋ยวให้ธรรมะสักหนึ่งนาทีนะเช้าๆเออญาติโยมดูนะ ชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคต ว่าเราจะ เจออะไร หรือชีวิตเรา ต้องมาพบกับอะไรเนี่ย ฉะนั้น ความไม่ประมาทชีวิต คือสิ่งจำเป็น อะไรคือความว่าไม่ประมาทหนึ่ง ไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในว่าเราไม่มีโรคไม่ประมาทในการใช้ชีวิต และก็ไม่ประมาทในคำที่เราจะพูดหรือคิด ถ้าเราไม่ประมาทอย่างนี้แล้วชีวิตเราก็จะ มีคุณค่า และเราสามารถอยู่กับสังคมได้อย่างลงตัว ความทุกข์ จะมีเสมอไม่ว่ารวยหรือจน แต่ใคร รู้ทุกข์ แล้วอยู่กับทุกข์ได้นั่นแหละคือผู้มีปัญญาที่แท้จริงขอเจริญพรนะสาธุ วันนี้ก็วันที่ สามพฤษภาในปีหกหกนะอยู่จังหวัดเลยแล้วเจริญพรนะ